เมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ เปิดบ้านเจอกับสุรินทร์โขงชีมูล FC นะครับขุนพลช้างไพรธมินนะครับมูลนะครับ มาในชุดสีขาวล้วนเลยครับถุงเท้าสีขาวนะครับ รายชื่อของทั้งสองทีมนะครับ เอมม่านะครับ ส่วนเจ้าบ้านนะครับ รายชื่อของเจ้าบ้านนี้ก็ หมายเลข6นะครับชัยพลนะครับ หมายเลข8นะครับ แล้วก็หมายเลข88นะครับอัมพรแล้วก็หมายเลข99นะครับ จักริดปทุมนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่2ได้แก่กรกิจสอนจันทร์นะครับ ผู้ตัดสินที่4ได้แก่มงขอเสียงตบมือดังๆให้กับทั้ง2ทีมด้วยนะครับ ครับเมืองเลยยูไนเต็ดก็ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะครับ สนุกกับเกมการแข่งขันในนัดนี้นะครับ ขอบคุณครับ หมายเลข11นะครับ มาเม็ดกุริเยฟแล้วก็ รวมถึงหมายเลข26นะครับ กิติไกรนะครับ จันทรักษาแทงบอลออกมาทางด้านซ้าย เปิดเข้ามา โอ้โหแม่ เปิดเข้ามาสวยเลยครับจังหวะนี้ โดนมงตั้งเข้ามาแม่ผู้รักษาประตูนะครับ เมืองเลยจะแทงมาทางด้านขวาหลุดมาแล้วครับล็อกยิงโอ้โห โอ้โห เมืองเลยเต็ดขึ้นนำแล้วนะครับ ตอนนี้แม่ลบมา ดูจากการยิงเนี่ยโอ้โหแต่งด้วยเท้าขวานะครับ เนี่ยจากภาพช้าครับหมายเลข14นะครับ แล้วยิงด้วยโอ้โห
ก็หมุน
แม่
สวิตช์อะไปซ้ายสุดครับ
เมืองเลยยูไนเต็ดขึ้นนำ1-0นะครับ
ไปใกล้ๆนี้
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับ จากหมายเลข14นะครับ วินิธรดวงชัย
ก็เปิดตู้รองเท้าหาแล้วก็เปิด
แข้งเลยนะครับซัดแบบ
ดันเข้าไปนะ
ประตูนี่ เห็นนะครับ แต่ว่าความเร็วและความแรงของลูกนี่ ไม่เหลือแล้วครับ
เดี๋ยวคุณให้แม่ไปจัดการ
เปิดเข้ามาครับ มาที่เสาหนึ่งยิง โอ้โห โอ้โห เป็นนำพรชัยป้องนะครับ เข้าไปชาร์จนะครับ แต่ว่า ไม่น่าเชื่อนะครับบอล โด่งข้ามคานออกไปนะ ลูกนี้ ดูจากภาพช้านี่ยิงออกยากกว่านะครับโอ้โห ถึงกับเอามือกุมหัวเลยนะครับ ไม่สนแล้วครับ ตอนนี้ สุรินทร์ ขอกันง่ายๆครับ สวยครับหมายเลข8ทิ้งเข้ามา โอ้โหแล้วสวยไหมครับจังหวะนี้หลุดมาแล้วครับทางด้านซ้ายอัมพรชัยบ้องไหลซ้ายอีกทีหนึ่งยิงเข้าไปโอ้โห เอาแล้วครับแม่ โอ้โห หมายเลข16เจษดากันหา มาแล้วดูจากภาพช้านะครับแม่ ไหลมาอัมพรชัยป้องนี่ไหลให้นิ่มๆเลยครับแล้วก็แปเข้าไปเลยครับโอ้โหลูกนี้กระแทกเข้าไปเลยครับ ต้องเข้าใจเกมกันได้อย่างดีนะครับ เพราะทางด้านซ้ายนี่
เกมไปด้วยนะ
สวยครับจังหวะนี้ แต่น่าจะเปิดนะครับอภิวัตรเปิดมาจริงๆครับลูกนี้โอ้ยโอ้ยชนคานซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห แม่ โอ้โหดีนะครับลูกไม่ตรงกรอบครับ ของสโมสรเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ แล้วปัดได้ด้วยครับโอ้โหจังหวะนี้ มันสุดปลายมือแล้วนะครับ ลูกนี้ นิดเดียวจริงๆครับ ของเมืองเลยยูไนเต็ดหมดนะครับ แล้วจังหวะนี้เล่นจังหวะ 1-2 ได้ดีแล้วก็ยิงโอ้โห บอลเหินข้ามคานนะครับชยพล เปิดเข้ามา บอกแล้วโอ้โหเกือบแล้วครับแม่ ผู้รักษาประตูนะครับ หลังจากทำประตูได้นี่ อ้าวโอ้โหข้างสนามนะครับ มองมาไม่ได้ครับโอ้โหไม่ได้จริงๆ หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นนั้นว่าเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับขึ้นนำขุนพลช้างไพรทมิฬนะครับสุรินทร์โขงชีมูล FC 2-0นะครับจาก เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วนะครับเมืองเลยยูไนเต็ดได้เคลียร์บอลนะครับไปกับเวียนชัยนะครับ โสรวรรณออก โอ้โหแล้วได้มงเลยนะครับจังหวะนี้ กับหมายเลข30นะครับกฤตกรเศรษฐศรีนะครับเต็ดนี่คือ แต่ละคนนี่เอาเรื่องเหมือนกันครับทิ้งบอลมาตรงกลางเอ้ยโอ้โห เตะทิ้งเข้าไปก่อนโอ้โห ลูกนี้ไม่เข้าไม่ไข่แตกนะครับสำหรับเมืองเลยยูไนเต็ด ดูจากภาพช้านะครับเปิดขึ้นมาแล้วบอลมันโด่งข้ามคานครับผู้รักษาประตูออกมาผิดจังหวะครับ โอ้แล้วเปิดเข้ามามี โอ้ย มีทัชพลนะครับทัชพลมโนชมพูครับ ตัดออกมาได้ครับเนี่ยฮะภาพช้า ภาพตัดวินิธรนี่โอ้โหเข้าไปล้วงบอลเลยครับมาแล้วครับทางด้านขวาเข้าบล็อกแล้วครับตอนนี้เปิดเข้ามาโอ้โห มาสวยงามมากครับจังหวะนี้ โอ้โหเปิด ผู้รักษาประตูนะครับเนี่ยดูจากภาพช้านะครับมีระชัยบัวใหญ่รักษานะครับเปิดเข้ามาผู้รักษาประตูนี่ปัดทิ้งเลยครับ เป็นลูกเตะมุมของเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับ คือจากภาพช้านี่เข้าบล็อกแล้วนะครับมันจะเป็นหมายเลข10นะครับ กิติไกรจันทรักษา เปิดเข้ามาครับเมืองเลยยูไนเต็ดลงยิงโอ้ ยิงอีกทีหนึ่งโอ้ติดโอ้โหลูกนี้ กลายเป็นลูกออกนะครับแม่ เสียดายจริงๆนะครับเป็นวินิธรดวงชัยนะครับ จะทำประตูที่2หน่อยนะครับ ให้กับตัวเองนี่ทำไม่ได้ครับ จากภาพช้านี่ฮะง้างเข้าไปแล้วแปเข้าไปฟาวครับจังหวะนี้ชมเกมกันต่อนะครับ ไหลมาโอ้ยิงติด เตะทิ้งเลยครับโอ้โห แม่วิลเลียมโมโม่นะครับวิ่งเข้ามา ภาพช้านี่สวยนะครับไหลเข้ามาครับแล้วก็วิลเลียมโมโม่ไม่ใช่ครับเป็นเอมม่านะครับขออภัยด้วยครับทิ้งมาทางด้านซ้าย แล้วเก็บบอลได้ครับ ล็อกอีกทีนึง ดอกล็อกเข้ามาจักรพัฒน์ยิงโอ้โห มาเล่นในแดนหน้านะครับทยอยเข้ามาแต่ว่าจังหวะนี้ทีมเยือนขึ้นมาโอ้ยโล่งเลยครับโอ้โห ยิงติดนะครับแล้วแม่เป็นลูกอันตรายเหมือนกันนะจากภาพช้านะครับไหลเข้ามา โอ้นิดเดียวนะครับ ไปยืน กับเพื่อนโอ้ย โอ้ยแล้วผมก็มาชนเสาหรือเปล่าครับโอ้โหลูกนี้ ได้โอกาสจริงๆนะครับรีบไปหน่อยครับจังหวะนี้ กุริเยฟนะครับวิ่งไปไล่บอลดูจากภาพช้านี่โอ้โหนี่ฮะมงมานะครับ โดนเสาครับโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับเวแวกุริเยฟมาเม็ดกุริเยฟไหลมาพอจยิง กุริเยฟยังจับมาอย่างเลยว่าตั้งไม่ตรงจุดนะครับแต่ว่าเปิดเข้าไปแล้วครับโอ้โห เปิดเข้ามาอีกทีนึงเลยโอ้โห เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีนึงครับมงทิ้งมาแล้วก็เปิดเข้ามาจังหวะหนึ่งโอ้ยไปสะดุดนะครับ คือจะมง โอ้จังหวะนี้สวยครับมงโอ้โห แม่ นิดเดียวจริงๆนะครับแบบ บิวเกมขึ้นมาได้ครับ open play ขึ้นมาแล้วเปิดเข้ามาเว้ยโอ้โห โอ้ เป็นเรื่องแล้วครับเมืองเลยยูไนเต็ด จากที่จะสบายไม่สบายแล้วครับ ดี เอาแล้วครับเป็นเรื่องแล้วครับตอนนี้เมืองเลยยูไนเต็ด โดน ตีไข่แตกจนได้นะครับ1-2ก็ต้องชมนะครับเพราะว่าการเปลี่ยนตัวนี่ ส่งผลเลยนะครับเพราะว่าผู้เล่นของทีมเยือนนี่ เข้ามานี่คือ ทำประตูจนได้ครับ แม่หมายเลข7ของเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับยังไม่มีจังหวะ สวยๆเลยนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับ หมดเวลาการแข่งขันนะครับก็เป็นนั้นว่าเมืองเลยยูไนเต็ดนะครับเฉือนเอาชนะ สุรินทร์โขงชีมูล FC ไปได้นะครับ2-1นะครับแม่ จากการยิงของหมายเลข14นะครับมินิธรดวงชัยประตูที่1นะครับแล้วก็ลูกที่2นี่เป็นกัปตันทีมนะครับเจษฎากันหานะครับยิงเข้าไปแล้วก็ ครึ่งหลังนะครับประภาสรัตนดีนะครับของสุรินทร์โขงชีมูล ตีไข่แตกมาได้ไล่มาเป็น1-2แล้วช่วงท้ายเกมนี้ก็ระทึก
นักรบเซไล ไม่ว่าใครหน้าไหนพวกเฮานั้นไม่เคยยานภัยเซไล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 